ค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย ถ้าตื่นแล้วนะคะ อย่าลืมไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็อาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เมื่อทานเสร็จ แล้วก็มาเรียนกับคุณครู โอเค วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวน การนับจำนวน แล้วก็เขียนหลักสิบหลักหน่วย เหมือนเมื่อวานเลยจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้นะคะ ก่อนที่เราจะเขียนคำอ่านหรือว่าแยกหลักสิบหลักหน่วย เราไปทบทวนจำนวน0ถึง10 กันอีกรอบ เด็กๆสามารถดูได้จำนวน0ถึง10 นะคะ เด็กๆกลับไปดูที่ใบงานที่เราเขียนคำอ่านนะคะ เมื่อวันก่อนนะ แล้วชี้อ่านตามพร้อมกันดังๆเลยนะคะ เริ่มเลยนะสอูนอศูนย์ยอยักษ์การันศูนย์หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่งสองอสองสอามอสามสออีสีสีไม่เอกสี่หออาหา หาไม่โทห้าหอโอกอหกจอเอดอเจ็ดปอแอดอแปดกอเอาเกาเกาไม่โทเก้าสออิบอสิบอ่านรวมอีกหนึ่งรอบนะคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่ออ่านจบแล้วเด็กๆชี้ที่ข้อ1นะคะ เราจะเริ่มทำแล้วนะคะ ข้อ1จะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่2ช่อง ซึ่งเขาจะแยกหลักสิบนะคะ หลักสิบก็คือเลขตัวที่อยู่ด้านหน้า ช่องด้านหลังคือหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลขตัวที่อยู่ข้างหลัง เป็นรูปเสื้อนะคะ เสื้อสีเทาแล้วก็สีส้มนะคะอ่ะให้เด็กๆเอาปลายดินสอชี้ที่เสื้อตัวแรก เราจะนับทั้งสองช่องเลย ทั้งหลักหน่วยหลักสิบนับทั้งหมดเลยนะคะอ่ะนับตามดังๆนะคะ1อ่ะเอามาอีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 นับได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้เท่าคุณครูหรือเปล่า เมื่อกี้เรานับได้ 25 มี 2 กับ 5 เด็กๆก็เขียน 25 ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางเลย พยายามเขียนให้ตรงอยู่ในกรอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเมื่อวานคุณครูสอนแล้วแต่เรามาทวนอีกรอบนึง คุณครูถามว่าเลข 25 มี 2 กับ 5 เนี่ย เลขอะไรเป็นเลขหลักสิบคะ เลขหลักสิบก็คือเลข 2 นะคะ เลข 2 อยู่ข้างหน้า เลขตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือเลขหลักสิบ เลข 2 อยู่ข้างหน้า เลข 2 อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่าเท่ากับ 20 นะคะ เราจะอ่านว่า 20 ต่อมาเลขตัวที่อยู่ข้างหลังคือเลขอะไรคะ เลข 5 นะคะ เพราะฉะนั้นเลข 5 อยู่ข้างหลังแสดงว่าเลข 5 คือเลขหลักหน่วยนั่นเอง เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 5 นะคะ แล้วเราก็มาแยกช่องด้านข้างนะคะ หลักสิบก็คือเลขอะไรคะที่อยู่ด้านหน้า เลข 2 ใส่ลงไป หลักหน่วยก็คือเลขตัวที่อยู่ข้างหลังนั่นเอง ก็คือเลข 5 25 มี 2 กับ 5 ทีนี้เราจะเขียนคำอ่านนะคะ เราอ่านว่า